กลับเข้าสู่รายการ The Family Business นะครับและก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวนะครับเราขออนุญาตถามน้องๆนะครับจากวิทยาลัยผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนว่าน้องๆแต่ละท่านนั้นเชื่อในแนวความคิดของใครระหว่างหมอแอร์และหมออ้ำครับใครพอจะให้คำตอบได้บ้างครับเชิญครับ
ค่ะเลือกคุณหมออ้ำค่ะเพราะว่ามองถึงความเสี่ยงทางธุรกิจค่ะเพราะว่ามีคู่แข่งที่น้อยกว่าแล้วก็ลงทุนน้อยกว่าค่ะ
ขอเลือกหมอแอร์ครับเพราะว่าทำความงามเนี่ยอะไรที่แบบหายากหน่อยอ่ะมันดูมีคุณค่ามากกว่าที่เดินไปตามห้างเจอเพราะว่าอยู่ในบ้านแล้วมันค่อนข้างที่แบบเฮ้ยอันนี้ต้องดีกว่าแน่เลยแล้วก็มี activity ข้างล่างด้วยที่ว่าไปร้องคาราโอเกะอะไรพวกนี้เลยชื่นชอบอะครับ
นั่นก็เป็นเสียงจากน้องๆวิทยาลัยผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับทีนี้มาถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งในวันนี้นะครับ วันนี้ผลโหวตออกมาเป็น 50% ต่อ 50% ครับ แม่ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งในรายการนะครับที่คุณผู้ชมนั้นโหวตให้เท่ากันเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ 50% ต่อ 50% ทีนี้มาถึงผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวรื่นอารมณ์นะครับขอเชิญสมาชิกทุกๆท่านที่ด้านหน้าของเวทีเลยครับเชิญครับ เอาละครับผมจะไล่ไปทีละท่านเลยนะครับเริ่มจากท่านแรกก่อนเป็นคุณลุงนะครับชื่อว่าคุณลุงเทพนะครับเป็นคุณลุงของทั้งสองคนคุณลุงครับคุณลุงจะโหวตให้กับใครครับ
ขอฟันธงให้ ฝ่ายพี่ครับ
เอาละเชิญครับเชิญเลย นะครับหมออ้ำได้ไปแล้ว1เสียงนะครับท่านต่อไปนะครับผมจะไปที่คุณป้าจี๊ดนะครับเป็นคุณป้าของทั้งสองท่านนะครับ คุณป้าจี๊ดครับคุณป้าจะโหวตให้กับใครครับ
มันดีทั้งสองนะแต่
วันนี้ต้องเลือกแล้ว
ต้องเลือกแล้วค่ะที่จริงอยากเลือกทั้งสองท่าน
ครับ
ขอเลือก ฝ่ายน้องค่ะ
เชิญเลยเชิญครับ เอาละครับมาที่สมาชิกท่านต่อไปนะครับ คุณพี่โอ๊ตเป็นพี่สาวนะครับของทั้งสองท่าน คุณพี่โอ๊ตครับคุณพี่จะโหวตให้กับใครครับ
เลือกยากมากเลยค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วเป็นธุรกิจที่ดีทั้งคู่นะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นต้องเลือกตอนนี้เนี่ยขอเลือกหมออ้ำค่ะ
เชิญครับ ตอนนี้หมออ้ำคะแนนโหวตนำไปแล้ว2-1นะครับมาที่ท่านต่อไปเป็นคุณพ่อเฉลิมนะครับเป็นคุณพ่อของทั้งสองท่าน คุณพ่อครับ คุณพ่อจะโหวตให้กับใครครับ <laughs> แม่ชี้มานี่ก็เลือกแล้ว
ก็ขอเลือก น้องครับ
เชิญครับหมอแอร์ ตอนนี้คะแนนเสมอกันแล้วนะครับคุณผู้ชม2-2นะครับท่านสุดท้ายที่จะตัดสิน ก็คือคุณแม่นะครับคุณแม่ออส เป็นคุณแม่ของทั้งสองท่าน มั่นใจไหมครับว่าคุณแม่จะเลือกฝั่งเรา
มั่นใจครับ
มั่นใจเลยนะฮะ
มั่นใจครับ
หมอแอร์มั่นใจไหมครับพี่ชายบอกเขามั่นใจเรามั่นใจไหมครับ
ก็ต้องมั่นใจเหมือนกัน
มั่นใจเหมือนกันนะ หนักใจครับความหนักใจตกอยู่ที่คุณแม่คุณแม่ครับ คุณแม่จะโหวตให้กับใครครับ
ก็เลือกให้ หมออ้ำดีกว่าค่ะ
โอ้โห เชิญครับเชิญเลย โอ้โหสรุปแล้วนะครับสมาชิกในครอบครัวรื่นอารมณ์นะครับโหวตให้กับทางหมออ้ำชนะหมอแอร์ไป3-2 ครับ มาถึงการตัดสินจากท่านประธานสูงสุดเชิญท่านประธานครับ
ขอถามคำถามนะคะเพื่อการตัดสินใจที่ดีขึ้นนะขอถามสองพี่น้องเนี่ยอายุห่างกันเท่าไหร่คะ
7 ปีครับผม
7 ปีตอนเด็กๆเนี่ยคือความสนิทกันเนี่ยสนิทกันแค่ไหนน้องกลัวพี่ไหม เชื่อฟังไหม
กลัว
กลัวใช่ไหม
ก็ตั้งแต่เด็กเราก็ไปไหนด้วยกันตลอดจนกระทั่งผมเข้าเรียนในระดับม.ปลายและมหาลัยเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้คุยกันครับ
ประเด็นข้อขัดแย้งข้อนี้คือเป็นข้อขัดแย้งนานหรือยังได้คุยกันเรื่องนี้มานานยังคะสักปี2 ปี
เริ่มที่จะว่าจะทำอะไรต่อยอดที่บ้านเนี่ยครับก็เริ่มมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
หมอแอร์ได้มีโอกาสคุยหรือว่าขอพี่ไหมว่าทำแบบนี้ดีกว่าพี่เขาฟังไหม
คิดว่าถ้าอธิบายก็คงจะฟังแต่ว่าเราไม่ได้พูด
โอเค
แต่ว่าตัวเองจะเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วก็ ทำเลยคิดแล้วก็ทำเลย
ถามคุณแม่ค่ะ แต่คุณแม่เนี่ยนะเชื่อไหมว่าประธานเนี่ยคาดเดาได้ว่าคุณแม่จะเข้าข้างลูกชายแหละคือลูกชายพูดอะไรคุณแม่จะยิ้มอ่ะสังเกตดูนะ <laughs> เหมือนเป็นลูกชายคนโปรดนะแต่คุณแม่ลองให้เหตุผลสิคะว่าเข้าข้าง ลูกหมออ้ำเพราะอะไร
อ๋อคือมีนโยบายคล้ายๆเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าทำในเรื่องของ ความสุขแล้วก็จิตอาสาของกุศล ค่ะแล้วก็ในเรื่องของ ธุรกิจก็คือในด้วยในวัยอย่างเราเนี่ยมันเป็นเรื่องรองค่ะ
ก็ต้องมาถามคุณพ่อเนาะ คุณพ่อเลือกเข้าข้างลูกสาวคุณหมอแอร์เพราะเหตุใดคะ
ครับ ขอเปิดใจในรายการนี้แล้วกันฮะจริงๆแล้วอาคารสถานที่แห่งนี้ผมเป็นคนออกแบบเอง
ค่ะ
ออกแบบให้ทั้งลูกทั้งสองคนเนี่ย ได้มีที่ทำมาหากินทั้งคู่ และรวมทั้งแม่ ให้อยู่ข้างล่างมีฟลอร์เต้นรำมีเวทีสำหรับผู้สูงวัยนะครับ แต่ว่าลูกทุกคนเนี่ยก็ต้องการให้ทำธุรกิจที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขา
พร้อมตัดสินค่ะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็ ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีก กิฟ
ครับ
ประธานไม่เลือก
วันนี้ไม่มีการตัดสินเกิดขึ้นเหตุผลอะไรครับท่านประธานครับพอจะให้เหตุผลได้ไหมครับ
ถ้าจะให้เลือกเนี่ยไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้องนะเลือกคุณพ่อ ทำไมรู้ไหมกิฟคุณพ่อเนี่ยวางแผนธุรกิจนี้ไว้แล้ว
ครับ
ธุรกิจนี้ยังไม่ทันเกิดขึ้นเลยนะมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเป็นสมบัติของครอบครัว แล้วทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ย ฉันจะทำแบบนี้อีกคนหนึ่งฉันก็ทำแบบนี้ซึ่งเป็นหมอทั้งคู่เลยนะแล้วหมอเนี่ยจริงๆแล้วคนอื่นต้องอิจฉาครอบครัวนี้ เป็นครอบครัวที่ดร.ธนวัฒน์ก็บอกว่าวิเคราะห์กี่ทีก็ตามทิศทางของประเทศมาทาง wellness มาทางสุขภาพมาทางคนแก่มาทางความงาม แล้วทั้งสองคนได้มีทายาทที่ตอบโจทย์ทั้งสองเรื่องเลยแต่ว่า ลูกสาวเอาวันนี้มาลูกชายเอาวันนี้มาวันเนี้ยไม่เลือกทั้งคู่เพราะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนดูก็ 50-50% commentator ถึงแม้ว่าจำเป็นต้องเลือกก็เลือกยังบอกเลยว่าต้องน่าจะรวมกันน่าจะรวมกัน ถ้ารวมกันนะเป็นสุดยอดที่ไม่มีใครเหมือนใครจะครบวงจรขนาดนี้บ้างมาออกกำลังกายร้องเพลงมีความสุขกับเพื่อนๆ สามีมาภรรยามาสามีปวดเข่าเอาไปหาหมออ้ำหน่อยเช็คเข่าให้ลุงหน่อยภรรยาบอกหน้าเนี่ยแบบยังอายุยังอยากสาวอยู่ ขอโลชั่นครีมดีๆหน่อยขอเลเซอร์สักหน่อยหมอแอร์ช่วยได้ไหม ทั้งคู่นี่นะไม่มีครอบครัวไหนทำอย่างนี้ได้นะทำไมไม่ถือโอกาสจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เปิดธุรกิจที่คุณพ่อเนี่ยวางแผนแล้วให้คุณแม่ฟลอร์หนึ่งลูกสาว section หนึ่งลูกชาย section หนึ่ง วันนี้ทั้งสองคนเนี่ยพี่น้องเนี่ยต้องร่วมมือกัน มันถึงจะเกิดศูนย์สถาบันรื่นอารมณ์ที่คนเฒ่าคนแก่และเป็นของครอบครัวนะหลานๆเนี่ยจอดรถมาส่งคุณยายรอคุณยายเต้นรำทำเลเซอร์หน่อยมันไม่มีอะไรครบวงจรขนาดนี้นะไปคิดต่อยอดได้มากกว่านี้อีกด้วย นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยขอเข้าข้าง คุณพ่อเนาะไม่เข้าข้างคุณลูกทั้งสองนะแต่ว่าก่อนที่จะจบนะคะจะขอฝากไว้แบบนี้ค่ะ ธุรกิจยังไม่เริ่มต้นเลย สองพี่น้อง คุยกันก็ยากอายุต่างกัน7 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องหัด เริ่มต้นวางแผนให้เป็นระบบแล้วค่ะจะแบ่งหุ้นยังไงคุณพ่อ section นี้ใครจะถือ section นี้ใครจะถือถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในอนาคตเนี่ยพอก็แต่งงานแต่งการไปแล้วจะยิ่งยาก นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนนี้ทำได้เงินเดือนขนาดไหนมีเงินเดือนนะหนูมาแล้วก็เมื่อมีกำไรจะแบ่งกันยังไง section ไหนหนักกว่ากัน section ไหนทำน้อยกว่ากันคุณพ่อต้องวางแผนแบ่งอันนี้ให้เรียบร้อยใครมีหน้าที่เป็น CEO ใครมีหน้าที่เป็นคนดูแลเรื่องการเงินเรื่องบัญชีเรื่องอะไรแบบนี้วางระบบตั้งแต่วันนี้ธุรกิจจะแข็งแกร่งในอนาคตข้างหน้าค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นครั้งแรกในรายการของเรานะครับที่ธุรกิจที่มาเปิดใจนั้นยังไม่ได้เกิดธุรกิจขึ้นเลยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ท่านประธานนั้นขอไม่ตัดสินกับเคสในวันนี้ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตถาม ทั้งคุณหมออ้ำและก็คุณหมอแอร์ก่อนเลยกับคำพูดของท่านประธานตัดสินคุณพ่อ
ตัดสินไม่เข้าข้างใครเลย
ไม่เข้าข้างใครเลย คุณหมออ้ำครับ วันนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณหมอแอร์แล้วก็สมาชิกในครอบครัวของเราวันนี้ยืนพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วครับ
ครอบครัวเรานะครับมี พี่น้องกัน3คนพี่คนโตพี่โอ๊ต ผมเป็นคนกลางนะครับผมกับพี่โอ๊ตเนี่ยจะรุ่นใกล้ๆกันแล้วก็น้องแอร์เนี่ยเราจะห่างกันมาก7ปีนะครับ พอช่วงก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยเราก็ยังสนิทกับน้องจนกระทั่ง พอน้องเข้ามหาลัยเราก็ไปเรียนของเรา ก็ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังเชื่อมั่นเสมอครับแล้วก็ คือเคยฟังเพลงของคุณอุ้ยละวิวันพี่ชายที่แสนดีก็อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง นะครับคืออยากให้น้องเข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาการทำงานแต่เขาไม่เคยเลยครับ ทีนี้ตอนแรกก็รู้สึกเอ๊ะเขาไม่เห็นความสำคัญของเราหรือเปล่าหรือว่าอย่างไร แต่พอมองก้าวมองไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆมองดูเขาไปเรื่อยๆเขาเป็นคนเก่งครับเขามีแนวคิดที่ดีนะครับเป็นคนที่สู้นะครับแล้วก็ไม่ยอมแพ้ผมชื่นชมเขาตรงนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มาปรึกษาอะไร แต่ว่าจากที่ฟังอาจารย์ตรงนี้ก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันว่าถ้าเราไอ้สิ่งที่จะทำต่อไปเนี่ยคงต้องมาคุยกันแล้ว ว่าจะดำเนินไปอย่างไรนะครับแล้วก็เพิ่งทราบว่าคุณพ่อวางแผนไว้อย่างนี้ไม่ทราบมาก่อนนะครับผม
ก็เป็นครั้งแรกที่คุณพ่อพูดในรายการ
ใช่ครับผม
นะครับวันนี้หมอแอร์อยากจะบอกอะไรกับคุณหมออ้ำครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าเวลาแอร์มีอะไรแอร์จะเหมือนกับออกไปลุยอยู่คนเดียวนะคะไปหาประสบการณ์แล้วก็แอร์จะไม่ค่อยได้บอกใครหรือสิ่งปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่แอร์ออกไปทำงานหรือว่าออกไปทำข้างนอกให้กับคนหลายๆคนมาค่อนข้างเยอะนะคะแอร์ก็ วันนี้แอร์ก็เปิดใจว่าแอร์มองเห็นว่าในเวลาที่แอร์เดินทางมายาวนานแล้วเนี่ย แอร์อยากได้รับการสนับสนุนจากที่บ้านแล้วก็เห็นความสำคัญตรงนี้ให้มันทำมาเป็นธุรกิจของบ้านเราแล้วใช้ในสิ่งที่แอร์มีอะค่ะแอร์คิดว่าแอร์ก็อยากจะกลับมาทำให้ที่บ้านบ้าง ให้มันเกิดความมั่นคงกับบ้านเรา
อันนี้คือความหวังดีกับครอบครัวจากหมอแอร์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งเราก็ต้องการพูดคุยกันระหว่างสมาชิกในครอบครัว
ค่ะ
ครับ
มาถึงตอนนี้คุณพ่ออยากจะบอกอะไรย้ำกำชับอะไรกับธุรกิจที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอาจจะมารวมกันอย่างที่ commentator รวมถึงท่านประธานได้บอกไปคุณพ่ออยากจะฝากอะไรบอกกับคุณลูกที่เป็นคุณหมอทั้งสองครับ
ก็ขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับที่ท่านให้คำแนะนำที่ไม่ตัดสิน แพ้ชนะระหว่างลูกผมนะครับ กับโยนไว้ให้เป็นความคิดของผมขอขอบคุณครับ มันเป็นความสุขสูงสุดของกับผมในชีวิตนี้แล้วครับก็อยากจะเปิดใจลูกๆถ้ามารวมกันได้ละดีเธอนะครับขอบคุณครับผม
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการครับก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาสนับสนุนธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ทางรายการขอมอบห้องพักโรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาให้กับทางครอบครัวรื่นอารมณ์นะครับ2ห้องมูลค่า 56,000 บาทครับ ให้คุณพ่อแล้วก็คุณลูกทั้งสองสมาชิกทุกๆท่านนั้นไปพักผ่อนพูดคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยลุยงานกันต่อนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมนะครับมีธุรกิจในครอบครัวแล้วเกิดความขัดแย้งเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันแล้วอยากจะให้รายการของเรานั้นเป็นทางออกนะครับสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้เลยนะครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกของครอบครัวรื่นอารมณ์นะครับ commentator ทั้ง3ท่านท่านประธานสูงสุดนะครับคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณครับ กลับมาพบกับรายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 20:50 น.ทางททบ.5 แห่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
บางครั้งเนี่ยบ้านเราครอบครัวเรามีของดีมีจุดแข็งหลายจุดด้วยกัน ก็กลายมาเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกัน ถ้าหากว่าบ้านไหนมีสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยท่านต้องมองว่ามันเป็นสิ่งที่โชคดี เพราะว่าตัวบ้านเราเนี่ยมีคนที่เก่งอยู่หลายคนนะครับ บางครั้งความเก่งเนี่ยมันอาจจะเอามารวมกันไม่ได้ ต่างคนต่างเก่งคนละด้าน แต่ยังไงก็แล้วแต่จุดดีเหล่านี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะเอามาผนึกกำลังกัน ให้มันเป็นจุดแข็งของตัวธุรกิจของบ้านเรานะครับ เป็นจุดใหม่ๆที่เราพยายามจะสร้างขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ก็คือว่าครอบครัวเนี่ยจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ครับพื้นฐานที่ดี เวลาคุยกันมันก็จะคุยกันบนเหตุบนผล แล้วก็สามารถที่จะใช้จุดแข็งของ Family Member ของเราแต่ละคนนะครับที่มีให้มารวมกันนะครับหรือว่าผนึกกำลังกันในเชิงที่มันเป็นความสร้างสรรค์ได้ครับ
พี่น้องเนี่ยต้องร่วมมือกัน เริ่มต้นวางแผนให้เป็นระบบตั้งแต่วันนี้ธุรกิจจะแข็งแกร่งในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเจ้าแรกอยู่แต่ผมอยากเป็นเจ้าสุดท้ายที่เป็นเจ้าแรก
บางทีเขายังลืมแว่นไว้ที่บ้าน การที่ลืมอะไรสิ่งสำคัญที่เราติดแว่นเวลาเราตัดสินใจอะไรมันต้องเฉียบคมไงคะมันไม่ควรที่จะลืม
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้